สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับ ประเทศไทยกับช่องอีสานวันยังค่ำครับผม มื้อแรกมีเวลาออกมานาครับ เบิ่งป่าไผ่ครับผม บรรยากาศ ยุงหลายหลายครับ ป่าไผ่ก็ได้ กำลังงามเลย มันมีเห็ดปวกเห็ดหยังมาครับผม ปลูกไผ่ไว้ บ่มีหยังหลายครับผม มื้อนี้มาเลาะไฮ่เลาะนาครับ ว่าสิลงคลิปแจกกันนั่นครับผม แจกหนังสติ๊กยิงปลาครับ ให้ท่านใดที่ร่วมสนุกสนใจ อยากได้ไปยิงก็สิไปยิงครับผม เพราะมันมีเหลืออยู่ครับ ก็จะไว้แจกนะครับผม โอ้ย คือใครอยากได้สนใจเบี้ยไผ่ครับ ท่านได้เฮ็ดหยังไว้ดอกครับ <laughs> แต่ก็สิอาจสิเฮ็ดอยู่ต่อไป เฮ็ดเบี้ยมันไว้เบิ่งครับผม เทื่อละหน่อ สุดยอดครับ โอ้ มายุงหลายครับ มีเห็ดเกิดเนาะ มื้อนี้อากาศดีๆ ย่างมานาครับผม เดี๋ยวเบิ่งนา โอ้ กล้องก็จะเป็นโยก แล้วว่าสิมาส่งข่าวว่าสิคลิปแจกนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมไปหาอันนั้นก่อน หาหนังสติ๊กก่อนว่าอยู่ไสครับ โอ้ คือหกแท้ มันสากันหยัง โอ้ย เห็ดอันไตเบี้ย เห็ดระโงกบ่ มันมีปลาบ่เนี่ย ตัวนี้มาหาไส้เดือน เห็ดตัวนี้ไส้เดือนหลายอยู่เนี่ย เอาใส่ตุ่ม ตุ่มปลาไหลครับ มีแท้แหละ มีหยังหลายครับผมมื้อนี้ หาย่างเลาะนาเบิ่งป่าหน่อไม้ครับ บรรยากาศร่มรื่นดีโพด แต่ยุงหลายครับ พุ้นครับอีกฝั่งหนึ่ง ป่าหน่อไม้ ช่วงนี้ เห็ด เห็ดตายเบี้ยหรอก ผมว่า หาย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผมมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายครับ ครับ สิมาเปิดให้เบิ่ง สิแจกหนังสติ๊กยิงปลาพร้อมครับ สา โอ้ หก มันสาแม่นหยัง ย่างลงมาเบิ่งมันสิมี โอ้ คิดว่ามีอยู่ครับ อิหยังอะ ไส้เดือน เบิ่งครับผม โอ้ ฮกแฮง ผมสิล่ำออกหมดแล้วครับ นี่ บูรณาการใหม่หมดครับ ปั๊มออกหมด ไม้ให้ลงอะล่าง ฮกแฮงครับผม ช่วงนี้เขาก็บ่ได้ไปหาดอกครับ ไม้ยิงปลา มันบ่แม่นยามยิงปลาดอก ยามนี้ก็ได้ ว่านะ น้ำมันขุ่น โอ้ หวายก็มี น้ำขุ่น ช่วงนี้ต้องใส่เบ็ดครับ เบิ่งครับผม มีเห็ดละโงกอยู่หมู่เนาะ อากาศดีครับ โอ้ ไผ่หวานครับผมนี่ ฮอดบ่เป็นหน่อ โอ้ย บ่เป็นหน่อไผ่หวาน ไม่สิซิมเนาะ ไผ่หวานจักหน่อว่าซั่น โอ้ ทางนี้แปนดีครับ ทางนี้ปลูกก่อน แต่ว่าทางพุ้นใหญ่ก่อนครับ ใหญ่ก่อน ทางนี้อยากโนนครับผม ว่าไป แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันแล้งช่วงหนึ่ง แล้งคัก ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ย ไปไงซ้ำนี่โอเคเลยครับ บ่มีหยังหลายครับ เลาะทุ่ง มึงหน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้ก็มีครับผม เปลือยซ้ำเล ต้นดู ต้นดู ต้นยง ต้นดูครับ คือว่าคงสิตัด อันแปดหมดแล้วครับในแถวนี้ โอ้ ต้นดูหลายต้น เอา พออยากได้กะถ่าเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งว่าเป็นชุดแบบใดครับ เอาร่วมทายผลนำกันครับ สองสามคนก็แกะครับผม แกะอย่างเดียวครับ พอเวลาแกะแล้ว ฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดบ้านก็ดีใจแล้วครับผม อันนี้ไผ่ซาง เฮ้ย แม่นแล้ววะ เออ นี่ ลำตรงดีขนาด นวลราชินีครับผม ซางหมุ่น หรือไผ่นวลราชินีครับ อันนั้นจะเป็นซางหวานครับผม นั่นนี่ซางหวาน ซางหวานก็ออกคล้ายๆ ดอยไผ่หวาน ดอยไผ่หวานใหญ่ครับ ลำบ่ตรงบ่งามปานนั้น ปานน่ะซางหมุ่น ซางนวลราชินี งามครับผม งามดี ถือว่าผ่าน โอ้ มันบ่ได้เป็นกอเป็นลำเป็นแบบนี้ เออ ซางหมุ่นครับ หรือไผ่นวลราชินี ตรงดีครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามคือเก่าครับผม เห็นมาอยู่บ้านแล้วก็ได้ หาอยู่หากินคือเก่าครับ ยิงโป่งยิงปลา ดักนกดักหนู ถ้ามีหมายยิงปลา เราสิไปหาเราเบิ่งหมายล่าปลาโดอยู่ครับ แล้วก็ฝากติดตามก็แล้วครับผม กดซับสไครบ์ให้แน่ กดติดตามให้แน่ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ช่องบ้านๆ บ้านนี้ครับ กลับคืนมาแล้วครับ แบบบ้านๆ หาอยู่หากินครับผม หนังสติ๊กก็สิมีไม้ยิงก็สิยิงครับผม เราหาซอกหาแต่มีไม้ปลานิลไม้หยังครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมีซ้ำนี่แหละ ย่างเลาะทงเบิ่งครับมีจังใด บ่ได้มาโดนละ ไปเขาได้บ้านจักเบิดครับผม มาเบิ่งหน่อไม้ซื่อๆครับ ครับสิให้รถเพิ่นมาดันออกจากข้างทางหน้าให้หก นั่น ก็สิ ไปเท่านี้แหล้วครับผม นี่นะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาหน้าผมเอง ไม้ตอนกตูมครับผม <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ